สวัสดีค่ะนักเรียนคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่ครูจะมาพูดถึงเรื่องการเจริญเติบโตของมนุษย์นะคะ เป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยค่ะ การเจริญเติบโตของมนุษย์นะคะจากการที่เราจะรู้ได้ยังไงว่าคนนี้คนนั้นหรือมนุษย์ทุกคนมีการเจริญเติบโตยังไงนอกจากเราดูได้จากการสังเกตใช่ไหมคะสังเกตและทีนี้เราก็สามารถดูได้จากการวัดนั่นเองนะคะซึ่งก็จะได้มีการวัดน้ำหนักวัดส่วนสูงความยาวแขนขารอบเอวรวมถึงการเจริญเติบโตของสมองและพัฒนาการของสมองด้วยนะคะ โดยปกติแล้วการเจริญเติบโตของมนุษย์เรานะคะในเด็กผู้หญิงจะมีการเจริญเติบโตเร็วกว่าเด็กผู้ชาย อย่างช่วงนี้นะคะช่วงของเด็กป.6 อย่างเงี้ยป.5 ป.6 จะพบว่าเด็กผู้หญิงจะตัวโตกว่าเด็กผู้ชายสูงกว่าเด็กผู้ชายนะคะในขณะที่ ช่วงอายุถัดขึ้นไปช่วงประมาณอายุ12ปีขึ้นไปเนี่ยนะคะ เด็กผู้ชายก็จะเริ่มโตกว่าเด็กผู้หญิงหรือสูงกว่าเด็กผู้หญิงนั่นเองอย่างในช่วงม.ปลายอย่างเงี้ย เด็กผู้ชายจะตัวสูงกว่าเด็กผู้หญิงนะคะ และร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยนะคะการเจริญเติบโตมันจะเจริญเติบโตเต็มที่เมื่อเราอายุ25ปีนะคะ ซึ่งในแต่ละคนแต่ละช่วงอายุการเจริญเติบโตก็จะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมอาหารการกินด้วยนะคะ แต่นอกเหนือจากนั้นเราก็จะมาดูกราฟการเจริญเติบโตด้านร่างกายของมนุษย์ในสไลด์ต่อไปเลยค่ะ จากกราฟนี้นะคะเป็นกราฟแสดงการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์นะคะเราจะเห็นว่าถูกแบ่งออกเป็นช่วงๆนะคะก็คือช่วงที่1ช่วงที่2ช่วงที่3 4และ5จากกราฟเราจะเห็นว่ามันเป็นกราฟรูปตัว S นะคะกราฟรูปตัว S อย่างในช่วงที่1นะคะช่วงนี้กราฟจะชันนิดเดียวหรือชันเล็กน้อยนี่คะนั่นหมายความว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่อยู่ในวัยเด็กหรือมีการเจริญเติบโตอย่างช้าๆนั่นเองนะคะ ต่อมาในช่วงที่2ที่หมายเลข2นี้นะคะก็จะเป็นช่วงวัยรุ่นตอนต้นหรือเป็นอยู่ในช่วงป.5 ป.6 หรือม.ต้นประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ก็จะมีการเจริญเติบโตกราฟเริ่มจะชันขึ้นแล้ว พอมาช่วงที่3ปุ๊บจะเห็นว่ากราฟมีความชันขึ้นแบบ อย่างสูงอย่างเห็นได้ชัดเจนนะคะก็คือนั่นแสดงว่ามีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วเป็นช่วงของวัยรุ่น ช่วงม.ปลายหรือม.ต้นตอนปลายหน่อยอย่างนี้นะคะและพอมาช่วงที่4กราฟเริ่มจะไม่ชันและ เริ่มจะไอ้นี่ขึ้นไปหน่อยและไม่ชันและอันนี้เป็นช่วงของวัยผู้ใหญ่นั่นเองนะคะก็คือวัยทำงานขึ้นไปแล้วช่วงที่4นี้และช่วงสุดท้ายก็คือช่วงที่5เราจะเห็นว่าเส้นกราฟเนี่ยไม่ชันแล้วนะคะอันนี้มันจะเป็นเส้นตรงไปแล้ว จะเป็น วัยผู้ใหญ่ตอนปลาย หรือถัดไปอีกหน่อยกราฟอาจจะโค้งลงมาแบบนี้นั่นก็คืออยู่ในวัยชราไปแล้วนั่นเองนะคะ ทีนี้จากกราฟการเจริญเติบโตแล้ว อันนี้เป็นการเจริญเติบโตของร่างกายนะคะ ทีนี้เรามาดูการเจริญเติบโตของอวัยวะต่างๆนะคะว่ามันจะแตกต่างจากการเจริญเติบโตของร่างกายเรายังไงค่ะ มาถึงกราฟนี้นะคะ เป็นกราฟแสดงการเจริญเติบโตของอวัยวะนะคะ ซึ่งอวัยวะที่จะนำมาอธิบายในกราฟนี้ก็จะมีหัวใจ กับสมองนะคะ ในเส้นกราฟนี้นะคะจะมี3เส้น เส้นประเส้นนี้ก็คือการเจริญเติบโตของร่างกายนั่นเองนะคะ เมื่อกี้ที่เป็นรูปตัว S ที่เพิ่งอธิบายผ่านมานะคะ อันนี้ร่างกาย ส่วนการเจริญเติบโตของ หัวใจก็คือเส้นนี้นะคะนี่ และเส้นข้างล่างที่เป็นเส้นทึบนี้ก็จะเป็นการเจริญเติบโตของสมองนะคะ จากกราฟนี้จะเห็นได้ว่า หัวใจ จะมีการเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ จนเมื่อช่วงอายุประมาณ 11 12 หรือ 13 ปีช่วงนี้ จะการเจริญเติบโตของหัวใจจะพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ ก็คือเส้นกราฟมันจะเริ่มชันขึ้นไปแล้วใช่ไหมคะ ก็คือมีการพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างนี้ จนไปถึงอายุ 20 ปีหรือ 20 กว่าปีนะคะ หัวใจก็จะหยุดการเจริญเติบโต นั่นก็คือมีการ เจริญเติบโตแบบคงที่แล้วนั่นเองนะคะ ก็คือจะเป็นรูปเส้นตรงไปต่อไป ในขณะที่สมองจะมีการเจริญเติบโตตั้งแต่อายุแรกเกิดไปจนถึง 5 ปีนี้นะคะ ก็คืออย่างน้องที่อยู่ในช่วงอนุบาลอะไรอย่างนี้จะสังเกตว่าความจำเขาจะดีมาก ฟังเพลงแป๊บเดียวเขาจำเนื้อเพลงได้อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือสมองเขาพัฒนาอย่างรวดเร็วเลย แต่พออายุ 5 ขวบไปเรื่อยๆ สมองก็จะไม่มีการเจริญเติบโตแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็จะอยู่ในช่วงที่แบบเราสามารถพัฒนาการเรียนรู้ได้ต่อเนื่องเหมือนกันนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับวิดีโอเรื่องการเจริญเติบโตของร่างกาย ทีนี้สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ